สามธุรกิจเสี่ยงที่สรรพากรจับตามอง ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจ คุณก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเมื่อมีรายได้สรรพากรก็เป็นเงาตามตัวของทุกคน และวันนี้เราจะมาดูว่าสามธุรกิจที่สรรพากรมองมีธุรกิจอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งธุรกิจค้าขายออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนค้าขายออนไลน์ สิ่งที่สรรพากรจะจับคุณมันง่ายมาก เพียงแค่มองว่า คุณรับเงินผ่านการโอนบัญชีธนาคาร รายรับที่คุณได้จากการรับเงินผ่านธนาคารสรรพากรก็ใช้เรื่องกฎหมายภาษี e-payment เข้ามาใช้จับ เพราะว่าเมื่อเกณฑ์การรับเงินของคุณถึงเกณฑ์ธนาคารก็นำส่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เข้าสู่ระบบของสรรพากรภายในมีนาของปีถัดไป สมมติวันนี้นะ ถ้าคุณค้าขายออนไลน์แล้วคุณรับเงินเข้าบัญชีทั้งปีธนาคาร A ของคุณรวมและถึง สามพัน ครั้งสรรพากรไม่ได้ดูจำนวนเงินนะ ธนาคาร A ต้องนำส่งข้อมูลนี้ให้กับสรรพากรภายในเดือนมีนา สมมติไม่ถึง สามพัน ครั้ง แต่ธนาคาร A ก็มาดูอีกว่าถึง สี่ร้อย ครั้งและเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าเกินธนาคาร A ก็ต้องนำส่งข้อมูลตรงนี้ สมมติทั้งปีอะค่ะ เงินที่เข้าบัญชีฝั่งขารับของคุณในธนาคาร A มากถึง หกร้อยห้าสิบ ครั้ง ยอดเงินรวมสัก สิบ ล้าน ข้อมูลตรงนี้จะถูกนำส่งสรรพากรโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า ฉันไม่ได้รับเงินตรงนี้ เพราะมันเป็นเลข สิบสาม หลักของคุณ ธุรกิจที่สองนะคะ ก็คือธุรกิจเรื่องของการรับเหมาก่อสร้าง หลาย ๆ ครั้งที่คนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเจอปัญหาจากความไม่รู้ เพราะว่าคนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายได้ของคุณเกินล้านแปดแบบง่ายมาก และคุณจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งสรรพากรแค่ดูเรื่องของบิลเรื่องของใบกำกับภาษีว่าวันนี้ค่ะ คุณมีการซื้อบิลใบกำกับปลอม คือบิลใบกำกับภาษีที่ไม่มีอยู่จริงมาใช้เป็นภาษีซื้อกับทางกรมสรรพากรหรือเปล่า และธุรกิจที่สามนะคะ เรื่องของนักเทรดคริปโตทั้งหลาย เพราะปัจจุบันวันนี้สรรพากรก็ออกกฎหมายมาเพื่อให้คนเทรดคริปโต คุณจะต้องนำกำไรหรือผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการเทรดคริปโตของคุณ มาเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรด้วย ไม่ว่าคุณจะถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้หรือไม่ก็ตาม และหลาย ๆ ครั้งที่นักเทรดเข้าใจผิดคิดว่า ถ้าคุณไม่ถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับคุณไม่ต้องเสียภาษีก็ไม่ใช่ และการที่คุณถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้จะถือเป็น Final Tax ได้เลยไหมก็ไม่ใช่นะคะ เพราะนักเทรดคริปโตจะต้องรู้ว่า เมื่อคุณเทรดแล้วเนี่ยกำไรที่เกิดขึ้นของคุณนะคะเสร็จแล้วรวมแล้วเนี่ยคุณต้องเสียภาษีอยู่ที่อัตราอะไร คือถ้าสมมติวันนี้คุณเทรดคริปโตแล้ว คุณได้กำไรมาที่ ห้า ล้าน หักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณก็เสียภาษีในอัตราภาษีก้าวหน้านะ ไม่ใช่ว่าแค่คุณถูกหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเป็น Final Tax ได้ นี่ก็คือ สาม ธุรกิจที่สรรพากรจับตามองเป็นพิเศษค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณทำธุรกิจพวกนี้คุณก็ต้องระวังนะคะ และถ้าคุณสนใจอยากรับสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี คุณก็สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ